คนมาดูผ้าไหมสวยๆจากตำบลตาอองของประธานชุมชนผ้าไหมสุรินทร์พี่ ผู้ใหญ่ศรีนวลผืนนี้เป็นสีธรรมชาติใช่ไหม โอ้ยมัดหมี่สวยทอสวยแล้วก็ทอเหยียบเหาะคือมีลายบนท้องผ้าสีนี้ไหม นี่ย้อมจากคลั่งเนาะ
ค่ะ
แล้วแก่นเข
จากพระหูจ้ะ
แล้วก็ประหูดจะได้สีนี้ขนาด100 คูณ 2 เมตรไหม
จ้า2 เมตรกว่าค่ะ โอ้ชายคลุย 13 เซนค่ะ
ใครสนใจ อะไรนะคะ
ชายคลุย13 เซน
ชายคลุย13 เซน
นุ่งก็ได้คลุมไหล่ก็ดีค่ะ
นุ่งก็ได้คลุมไหล่ก็ดีทุกคนเป็นลายอะไรคะ
ค่ะลายนาคไต่เรือ
ลากนาคไต่เรือสนใจเนี่ย 3,500 นี่สีธรรมชาตินี่ถูกมากนะ
สวยมากเลย
ถ้าสนใจ นะคะสีเดี๋ยวให้ดูแบบนี้นี่สวย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆสวยมากทุกคนผ้าไหมสุรินทร์เนี่ย
ซูมเลยค่ะซูมเลยค่ะ
ดูการมัดหมี่นะแต่จริงๆสีมันออกแบบนี้ค่ะทุกคนเจอแดดนะ
จ้า
นี่สีประมาณเนี้ย
จ้า
สวยมากนี่สนอมเตอร์